ถ้าย้อนเวลาได้เขาอยากแก้ไขเรื่องอะไรขอไพ่บอกทีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานของเขากันก่อนนะคะ ว่าเขาจะมีบุคลิกลักษณะประมาณไหนเนาะ จะมีพลังงานตรงกับคนที่คุณนึกไว้ในใจหรือเปล่านะคะ ขอพลังงานของเขาหน่อย Judgment นะคะ พลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก The Sun นะคะ พลังงานของคนธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู แล้วก็ The Devil นะคะ พลังงานของคนราศีมังกรนะคะ มีพลังงานของคนธาตุน้ำ ธาตุไฟ แล้วก็ราศีมังกรนะคะ เรามาดูกันต่อว่าถ้าย้อนเวลากลับไปได้ เขาอยากแก้ไขเรื่องอะไรนะคะ เขาที่คุณนึกถึงอยากแก้ไขในเรื่องอะไร คิงถือเหรียญ แฮงแมนนะคะ น่าจะเรื่องที่ไม่เข้าใจกันทะเลาะกัน มีการหยุดพูดหยุดคุยกันไปหรือเปล่า หรือว่าเข้าใจว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันไปต่อไม่ได้ มันมีการหยุดชะงัก มันหาทางออกไม่ได้หรือเปล่านะคะ ยืนห้อยหัวอยู่หรือว่าเป็นความคิดที่ที่ไม่ตรงกันนะคะ เป็นความคิดที่ขัดแย้งหรือสวนทางกันหรือเปล่านะคะ อาจจะมีปัญหาทางด้านการเงินไหม เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ The Tower มีการจบการแยกย้าย การหยุดความสัมพันธ์กันไปแบบกระทันหัน หรืออาจจะเป็นการใช้อารมณ์ต่อกันเป็นฟ้าผ่าลงมาเลยนะคะ เด็กถือถ้วย ถ้าเป็นไปได้อยากอ่อนโยนกับคุณมากกว่านี้นะคะ ไม่อยากใช้อารมณ์เหมือนที่ผ่านมานะคะ หนึ่งไม้อยากหันหน้ามาพูดคุยอยากเริ่มต้นอยากปรับความเข้าใจนะคะ เป็นไปได้ว่าคุณกับเขาอาจจะมีเรื่องราวที่ทะเลาะกันนะคะ ความสัมพันธ์ที่มีอาจจะจบไปแล้ว หรือว่าอาจมีการไม่เข้าใจกันงอนกันด้วยการใช้อารมณ์ใส่กันนะคะ การทะเลาะกัน การไม่เข้าใจกันค่อนข้างรุนแรงนะคะ The Tower เนาะ แล้วก็พลังงานของตัวเขาเป็น The Devil นะคะ เป็นปีศาจร้ายตัวนี้นะคะ แล้วก็ยังเป็น The Sun ด้วยเนาะ The Sun นะคะ ความใจร้อน ความร้อนแรงนะคะ อาจจะมีอารมณ์โมโห อาจจะมีอารมณ์โกรธ แล้วก็ The Devil ก็เป็นปีศาจด้วยนะคะ พอปีศาจมาเจอกับ The Sun เวลามีปัญหา เวลามีเรื่องไม่เข้าใจนะคะ อาจจะใช้อารมณ์มากเกินไปก็ได้นะคะ เลยทำให้ความสัมพันธ์ที่มีมันเป็น The Tower ที่มันพังทลายลงไปแบบกระทันหัน อาจจะเป็นเรื่องที่ไม่ได้ใหญ่โตอะไรมากนะคะ แต่พอใช้อารมณ์ที่มากเกินไปก็เลยทำให้ มันบานปลายใหญ่โตนะคะ แล้วก็ตอนนี้ทำอะไรไม่ได้นะคะ Judgment ได้แต่ปล่อยให้ชะตาฟ้าลิขิตชะตาฟ้านำพาว่าเหตุการณ์ต่อไปจะเป็นยังไงนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาในตอนนี้ ถ้าไม่ได้เลิกลาจากกันก็อาจจะเป็นการหยุดพูดหยุดคุยกันไปเนาะ เพราะว่าเป็นแฮงแมนนะคะ เป็นการหยุดพัก เป็นการพักระยะ ตัวเขาเองก็อาจจะไม่ได้คาดคิดว่าจะต้องถึงขั้นเลิกลาจากกันนะคะ เพียงแต่ว่าปัญหาที่มีหรือความไม่เข้าใจกันที่มีอยู่ในตอนนี้ มันยังหาทางออกไม่ได้ อารมณ์ยังไม่เย็นพอที่จะหันหน้ากลับมาพูดคุยปรับความเข้าใจกันหรือเปล่านะคะ ตัวเขาเองยังเป็นคิงถือเหรียญนะคะ ยังคงอยากดูแลคุณ ยังอยากปกป้องคุณอยู่ เพียงแต่เป็นคนที่ไม่ชอบแสดงออก เป็นคนที่ไม่ชอบพูด แล้วยังเป็นคนที่ที่มีอารมณ์ค่อนข้างขี้โมโหหน่อยด้วยนะคะ เวลาที่มีเรื่องไม่เข้าใจกันทะเลาะกัน มันก็เลยจะดูรุนแรงกว่ากว่าคู่อื่นๆนะคะ ยังมีอีโก้มีฟอร์มด้วยนะคะ ชอบเอาชนะเนาะ ตอนนี้นะคะ มีคนนึงอาจจะเป็นคุณก็ได้ที่ที่ยอมแพ้นะคะ วางดาบแล้วก็เดินหันหลังให้ไปแบบเศร้าๆนะคะ จริงๆก็ไม่ได้อยากที่จะเดินหันหลังให้ไปเนาะ แต่ว่าถ้าคุยกันไม่รู้เรื่องก็หยุดพูดหยุดคุยกันไปก่อนดีกว่านะคะ แต่ตัวเขาเองตอนที่ทะเลาะกันเหมือนว่าเขาจะเป็นคนชนะนะคะ ในมือยังมีดาบ ในปากก็ยังยิ้มนะคะ ยิ้มที่มุมปากเนาะ แต่พอไม่นานนะคะ ชีวิตเขาก็เป็น The Tower เหมือนกันนะคะ ต่างคนต่างใจสลาย ต่างคนต่างได้รับผลของ The Tower กันทั้งนั้น สิ่งที่เขาอยากทำถ้าเขาย้อนเวลากลับไปได้ เขาจะทำใหม่ เขาจะเริ่มต้นใหม่นะคะ เขาจะเป็นคนอ่อนโยน เขาจะไม่ใช้อารมณ์นะคะ เขาจะไม่เอาชนะคุณแล้ว แต่ว่าจะคุยกันด้วยดี คุยกันด้วยเหตุผล พูดกันด้วยความอ่อนโยน ด้วยความเข้าใจ เขาจะไม่ให้เรื่องราวความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา มันจบด้วย The Tower หรือว่าจบด้วยการเดินแยกทางหันหลังให้กันแบบนี้แล้วนะคะ